รุ่นนี้นะคะจะใช้เทคนิคนิดนึงค่ะ อ่า เวลา จะคลายให้เส้นมันหลวมนะคะ กดแล้วก็ดึงลงมา พอสุดแล้วมันจะได้เท่านี้นะคะ แล้ว ปัญหาที่คุณลูกค้าเจอก็คือมันสั้นนะคะ ติดไม่ได้เทคนิค บีบหัวขึ้นนิดนึงค่ะ แล้ว เห็นไหมคะ สายมันจะยาวเพิ่มขึ้นมา อ่า พอสายมันยาวเพิ่มขึ้นมาให้นำน้องวาง นำน้องวางเสร็จแล้วก็ค่อยล็อก นะคะ เดี๋ยวสมมุติว่าเป็นตุ๊กตานะคะ พอเราบีบหัวขึ้นนะคะ สายมันจะได้ความยาวเพิ่มมาอีก จากนั้นก็จะล็อกได้ง่าย มันจะหลวมๆ ล็อกกลางหน้าอกเสร็จแล้วเราก็ช้อนหัวน้องไว้นิดนึงค่ะ จากนั้นก็บีบหัวให้ลงมาตามระดับศีรษะ อันนี้จะเป็นเทคนิคของรุ่น nextfit zip air max ค่ะ